สวัสดีครับพี่น้องครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้มาไคเช้าแหน่ 9 โมงครับ มาเบิ่งว่าสิมีปลากันหรือบ่ แต่บ่ทันได้เข้าฮอดหมายนะครับ ครับพี่น้องครับ หมายเฮาจอบนี่ มีแต่ปลาโดน้อยนะครับ บ่ทันเห็นตัวใหญ่เข้า ไสน้อ นั่นครับ บ่อนน้ำวุ่นๆ เมื่อกี้นี่นะครับ มีแต่ปลาโดน้อยนะครับ ปลาโดน้อย มีอยู่ห้าหกตัวนี่ครับ เท่าที่นับมา เท่าที่มันฟูขึ้นพร้อมกันแล้วนับเบิ่งนี่มีหกตัวครับ นับตอนที่มันฟูขึ้นพร้อมกันนะครับ นั่น เห็นบ่ ในกล้องเห็นบ่ชัดปานใดครับ นี่ตัวนี้ผมสิขึ้น นี่ชิมน้ำน้อยๆ นะครับ ตัวนี้ว่า ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่ แต่ว่ามันบ่ฮอดโลครับ ตัวใหญ่กว่าหมู่ มื้อนี้เห็นแต่ปลาโดน้อยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ย้ายมาอีกหมายหนึ่งนะครับ สำหรับหมายนี้ เห็นมีตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ พุ้นครับ กอไผ่พุ้นครับ เหง้ากอไผ่พุ้นละครับ เห็นมันขึ้นอยู่ ตัวน้อยก็ฟูอยู่นะครับ ตัวน้อยฟูอยู่ตัวหนึ่งครับ นั่นครับ ตรงบริเวณไอ้ ใส่มือผมอยู่ไส นี่ตรงบริเวณปลายๆ นิ้วผมนี่ มีตัวน้อยฟูอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันน้อยครับ แต่ว่ามันน้อยครับ <laughs> โอ้ยเนาะ เอา จอบยิงปลาครับ จักสิว่าจั่งใดเนาะ มาจอบยิงปลาครับ เดี๋ยว ตั้งกล้องใหม่ก่อนครับ ถ้าเบิ่งตัวใหญ่มันขึ้นมาจั่งยิงนะครับ บ่ฮู้ว่าจะถืกบ่ถืกนะครับ มันไกลนะครับ ถืกบ่ถืกก็สิยิงแหละครับ เพราะว่ามาจอบยิงอยู่แล้ว ถ้าเบิ่ง ถ้ามีโอกาสก็สิยิงนะครับ เจอตัวแล้วครับพี่น้องครับ เจอตัวแล้วครับ แต่ว่ายังบ่ได้จังหวะยิงแค่นั้นครับ เดี๋ยวต้องรอจังหวะยิงแค่นั้นครับ บัดนี้ครับ โอ้ บักนี้คือลายใหญ่แท้วะ โอ้ ปลาโดหลายขนาดครับพี่น้องครับ หลายขนาดครับพี่น้อง บักหนึ่งนั่นลายเลยนะครับ แต่ว่าผมเล็งบักใหญ่นี่ไว้ครับ นี่ออกมาไกลกว่าหมู่นี่ครับ เห็นผมแล้วบ่ บ่ยอมขึ้นครับ โอ้ เพิ่นสิมาขึ้นแจนี่บ่ บักนั่นน่ะลายเลยนะครับ ฟูกระโตเลย บักนี้ยังลีลาอยู่ครับ โอ้ย เข้าไปหายใจข้างในบัดนี้ บักนั่น บัก
หายใจในน่ะตัวใหญ่กว่านะครับ ผมก็เลยเล็งตัวนั้น
นี่เกาะงาไผ่ไปรอบหนึ่ง รอบนี้ถืกแล้วครับพี่น้องครับ คิดว่าตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับ บัดยิงแล้ว ได้พอ 2 โลบ่ ประมาณ 2 โลนี่ครับ เอาลูกมาลูกเดียวอีกนะครับ นั่น บักนั่นยังฟูอยู่ บักนั่นยังบ่รู้เรื่องรู้ตดอยู่ครับ พี่น้องเห็นบ่ นั่น บักนั่นฟูขึ้นมาแล้วครับ มันยังบ่รู้เรื่องรู้ตดอีกเด้อบักนั่น เห็นบ่ บักนั่นน่ะลาย อันที่ผมท้วงว่ามันลายอยู่ แต่ว่ามันตัวน้อยกว่าตัวนี้นะครับ ผมก็เลยบ่ยิง หมายน้ำยามครับพี่น้องครับ ถ้าว่าเอาตัวนี้ขึ้นมาได้ อาจสิได้ยิงอีกตัวอยู่ครับ เป็นลักษณะแนวนี้ บักนั่นก็สิประมาณ 2 โลนี่ครับ คิดว่าเด้อครับ ลายเลยครับ พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ ลายๆ นั่นครับ กับปลาโดน้อยก็มี แต่ว่าตัวที่ผมยิงนี่ตัวใหญ่กว่านะครับ ก็เลยยิงตัวนี้ ผมถ่ามันลงแล้วผมสิดึงตัวนี้ขึ้นมาครับ ความหมายเดี๋ยวนี้ แต่ว่ามันก็บ่ยอมลงนะครับ ผมมีลูกเดียวครับ ถ้ามีอีกลูกหนึ่งผมยิงแล้ว นั่นครับ ไป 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 ลอยไปแล้วครับ ลอยไปแล้ว ยังไปจึ้งอยู่แจนั่นอยู่ จึ้งอยู่เสาครับ นั่นครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพี่เอาปลาตัวนี้ขึ้นมาก่อนครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เอาขึ้นมาแล้วครับ กะบ่ใหญ่ปานใดนะครับ คิดว่าน่าจะได้ประมาณ 2 โล 2 โล 2 โลนี่น่าจะได้อยู่ 2 โล 2 โลกว่านะครับ เดี๋ยวผมสิเก็บลูกไปยิงอีก บักนั่นมันยังลอยวนอยู่ โอ้ มันยังขึ้นมาหายใจอยู่เด้อครับ นั่นครับ เดี๋ยว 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 ลูกผมมีลูกเดียวครับ ผมมีลูกเดียว เดี๋ยวผมสิปลดลูกตัวนี้แล้วก็ยิงใหม่นะครับ ครับพี่น้องครับ ได้แล้วตัวหนึ่งนะครับ เปลี่ยนแผนครับ ว่าสิยิงบักลายๆ นั่น มันหนีแล้วครับ ถ้ามันมาอีกก็บ่ยิงครับ เพราะว่าเห็นมันขึ้นมาบ่อนอีกสองตัวเมื่อกี้นี่ ตัวใหญ่กว่าผมยิงได้อีก เห็นตัวใหญ่มันเข้ามานะครับ จอบเบิ่งตัวใหญ่นั่นก่อนครับ ว่าสิเป็นจั่งใดครับ อันนี้ปลาโดน้อยนะครับ ปลาโดหว่างโลนี่ครับ ลอยไปลอยมาอยู่ ถ้าเบิ่งตัวใหญ่ก่อนนะครับ ตัวนี้ย่านได้ยิงไกลอยู่ครับพี่น้องครับ เห็นรวยๆ ดำๆ ไกลๆ นะครับ อันไม้ไผ่ขวางอยู่พุ้นครับ โอ้ย บ่ขึ้นจ้อยพี่น้อง จักขึ้นทางใดแล้ว มันไปอยู่ไม้ไผ่ขวางอยู่พุ้นนะครับ แฮ่งออกไปไกลครับบัดนี้ครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวครับพี่น้องครับ โอ้ย ห้อยหลังครับ เกือบบ่อยู่นะครับ ตัวนี้ครับ โอ้ ย่านหลุดกับปานนั้น ไปของตอบาดนี้ ห่ามันนี่ ลอยกลับคืนทางนี้แน่ ลอยกลับคืนทางนี้แน่ ไปกวนตออยู่เลย ย่านบ่ได้อยู่พี่น้อง ย่านหลุดอยู่พี่น้อง นั่นๆๆ มาแล้ว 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 อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ ออกมาจากตอเดี๋ยวนี้ ออกมาจากตอเดี๋ยวนี้ ออกมาจากตอนั้นมาติดตอนี้ครับพี่น้อง โอ้ย ออกมาจากตอนั้นมาติดตอนี้ครับ ตัวนี้ 2 โลกว่าอยู่นะครับ คาดว่า เดาๆ เอานะครับ โอ้ ผมสิลงเอาจั่งใดล่ะพี่น้อง ทางลงก็บ่มีเด้บัดนี้ เรียบร้อยครับพี่น้อง ตอนี้บ่ออกครับ ตอนี้เบิ่งแล้วจั่งใดก็บ่ออกนะครับ ได้ลงเอาครับ นี่ครับ ปลาอยู่นำบ่องเหลื่อมๆ นั่นนะครับ นะครับ ได้ลงเอาครับ ตัวนี้ครับ บ่ออกครับ ได้ยิงไกลอีหลีครับ เดี๋ยวหาวิธีลงเอาก่อนครับ ครับพี่น้องครับ เอาปลาขึ้นมาแล้วครับ ทีแรกว่าจะลงไปเอานะครับ บ่ได้ลงเอาซ้ำนะครับ เพราะว่าดึงไปดึงมา มันหลุดครับ ดึงไปดึงมาหลุดออกจากนี่ปลาตัวนี้ จนถอกออกแต่กระสอบ ว่าสิเอากระสอบลงไปเอา นี่ครับ ดึงไปดึงมาหลุดออกจากตอไม้นั่นนะครับ โอ้ ลูกจนงอ เอ๊ะ ลูกจนงอครับพี่น้อง ลูกคดอีกแล้วนะครับ ลูกหมาน ลูกหมาน นี่ ตัวนี้เกือบฮอด 3 โลพุ้นแล้วครับ คิดว่าเด้ นะครับ หมาย โดนๆ มันจั่งมาเทื่อนึงนะครับ ตัวใหญ่นี่ครับ เกือบฮอด 3 โลแล้วคิดว่า ยิงเข้าตรงนี้นะครับ นี่ ยิงเข้าฝั่งนี้นะครับ ยิงเข้าฝั่งนี้ ออกฝั่งนี้ โอ้ ได้ย้อนแต่ฮอยคีบหลัง ได้ย้อนแต่บ่ขาดครับ ถ้ามันขาดนี่มีสิทธิ์ขาดนะครับ ถ้ายิงแบบนี้ มีสิทธิ์บ่อยู่ มีสิทธิ์ขาดไปนะครับ ตัวนี้คิดว่าน่าจะฮอด 3 โล เดี๋ยวฮอดบ้านเดี๋ยวชั่งกันอีก ตัวนี้คิดว่า 2 โล 2 โล 3 2 โล 4 นี่แหละตัวนี้ ตัวยิงตัวแรกนี่ครับ 2 โล 3 2 โล 4 คิดว่าเด้ กะเอา ตัวนั้นก็น่าจะฮอด 3 โล พอแต่ฮอด คันฮอดก็ได้ คิดว่า จั่งใดก็เดี๋ยวไปชั่งกันอีกครับ เดี๋ยวสิจอบปลาอีกกันอยู่ เพราะว่าเห็นปลาน้อยมันยังวนอยู่ เดี๋ยวสิจอบปลากันอีกอยู่ครับ หมายน้ำยามนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บปลาครับ ครับพี่น้องครับ ออกมาจากหมายนั่นแล้วนะครับ มาต่ออีกหมายนี้ครับ หมายนี้จะยิงไกลกว่าตัวนั้นนะครับ เพราะว่าตัวฝั่งมันสูงกว่าตัวนั้นนะครับ ระยะกอไผ่กับ ระยะห่างกอไผ่กับตอฝั่งนี่ก็ไกลกว่าจักหน่อยนะครับ แล้วก็ตอฝั่งสูง ตัวนี้ผมคิดว่าสิได้เอาเล็งให้ข้ามหัวไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าย้านลูกตกก่อน ยางผมใส่ยางอ่อนนะครับ ใส่ยางอ่อนยิงไกลบ่ได้ครับ ผมได้ใส่แว่นนะครับ ได้ใส่แว่นส่องเบิ่งปลา แล้วก็ถ้าปลาขึ้นมา ถ้ามันอยู่กลางกอไผ่ ผมก็สิบ่ยิงนะครับ เพราะว่าอวยหน้าอวยหลังนี่คือจั่งบ่มีเรือเลย คันมีเรือจั่งคิดว่าจะยิงแล้วจั่งพายเรือไปเอา แต่ว่าอวยเบิ่งคือบ่มีเรือนะครับ ก็ต้องเบิ่งซะก่อนครับว่ามันตัวใหญ่ส่ำใด ถ้าจังหวะมันออกมาทางพี้จั่งยิงนะครับ ถ้าเข้ากลางกอไผ่แล้วยิงไป เกิดว่าถืกกะของนะครับ ถ้าบ่ถืกกะลูกของอีกคือเก่า สวัสดีครับพี่น้องครับ ฮอดบ้านแล้วนะครับ ถึงบ้านแล้วเราจะมาชั่งปลากันครับ มา หยับออกลูก
เอามา
อะไรนะ ฮะ ชั่งปลาเหรอ เซียนน้อยนะครับ เซียนน้อยย้านปลา ตัวแรกนะครับ กะว่า 2 โลครึ่ง ว้าย หากะพอแต่ฮอด 2 โลพี่น้อง ได้ 2 โลนะครับ ตัวแรกที่ยิงได้นะครับ สีมันจนหมาดครับ ไอ้ตัวใหญ่นี่ฮอด 3 โลบ่บุ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ ว้าย เออ ได้ 2 โล 8 พี่น้อง
หางมันดอยลงเลยนะ
มันก็ส่ำกันหั่นละวะ หางดอยบ่ดอยมันก็หนักส่ำกันนั่นละวะ ปลาส่ำเก่า
หนักเนาะ
หนักเหรอเซียนน้อย น่ากลัวบ่ น่ากลัว บ่ฮอด 3 โลจ้อยพี่น้อง กะว่าสิได้ 3 โล มันสิกัดมือเด้อ นี่ครับ ได้สองตัวครับมื้อนี้ครับ หมานครับ นี่ครับ อ.โบ้พาหมาน อีสานบ้านเฮาครับ ลากันไปก่อนครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ บ๊ายบายหน่อยเซียนน้อย บ๊ายบาย คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ